โอ้โหของเล่นแมวบ่อึดเลยวะนี่ อุ้ย
เออ
คันไหมชัดตุ้ยอ่ะ
โทรศัพท์
คันไหม อาบน้ำเลยอาบน้ำเลย ชื่ออย่างนะ
โคบิน
โคบิน
อืม
โคบินคันต้องเฮ็ดจังซี่บ่โคบิน
อืม คนรุ่นบักกะลายเอื้อยกะหวีให้ลุย
<laughs> ขนละปุกปุ๋ย น่าจะไม่ดื้อนะนี่ โคบินไม่ดื้อใช่ไหม เป็นแมวที่ไม่ดื้อเลยใช่ไหม
ของกิน
โอ้ยทั้งกินเลยเหรอลูก โอ้ย เนาะชื่อโคบินอาจจะออกกล้อง ออกกล้อง หืม ออกกล้องใช่ไหม ยึกจักยึกจักยึกจัก
อากาศดีเนาะเจ๊จ้าเนาะ
โอ้ยน่ารักจังเลยเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรเขาน่ารักจังเลยขอมือหน่อย ขอมือหน่อยได้ไหมคะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อยเร็ว รักกัน รักกัน ไม่เคยเห็นเขาเลยสิ ไม่เคยเห็นเขาเลยสิอุ้ย
มื้อเช้านี้เอาเอื้อยตั้งแต่4:30
แม่นวะ